ยายอุดมอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีแล้วนะเธอ อยู่ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะ ดูห้องน้ำของยายเนี่ยไม่มีฝาเป็นห้องน้ำเดี่ยวๆอยู่แบบนี้เลยนะ ยายอาศัยอยู่กับเหลนอีกสองคนเธอนะ มีคนแก่แล้วก็เด็กอีกสองคนเนี่ยฝาผนังก็ไม่มี ยายอาศัยอยู่แบบเป็นที่แบบห่างไกลผู้คนนะเธออยู่ห่างไกลเป็นที่แบบสาธารณะซึ่งไม่มีใครอยู่อ่ะเออยายก็ไปปลูกบ้านอยู่ตรงนั้นแล้วก็เนี่ยมีห้องน้ำอย่างที่เห็นเนี่ยอยู่ตรงนั้นนะซึ่งเราก็งงมากกับผู้นำชุมชนนะว่าไม่ได้เข้ามาดูแลสมาชิกในหมู่บ้านเลยหรือว่าเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยเออเนี่ยยายอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีนะมีเหลนสองคนที่ยายต้องรับผิดชอบ ยังไม่จบแค่นี้เธอ วันดีคืนดีมีเจ้าหนี้มาทวงเงินยายว่าหลานของยายอ่ะซึ่งเป็นแม่ของเหลนสองคนที่อยู่กับยายอ่ะเออยืมเงินไป หกพัน บาทไม่คืนเออแต่พอเขาได้เห็นสภาพของยาย สภาพบ้านของยาย สภาพการอยู่ของยาย เจ้าหนี้อะเธอเขาก็เลยยกหนี้ให้กับยายนะเขาสงสารยายมากเขาก็เลยกลับไปย้อนกลับไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ย้อนกลับมาให้กับยายอีกทีหนึ่งเธอนั่นแหละแล้วก็ข้องใจแค่ผู้นำชุมชนว่าทำไมไม่เข้ามาดูแลลูกบ้านของตัวเองเลยนะเพราะว่ายายอ่ะแก่แล้วนะเธอเจ็ดสิบเจ็ดปีนะแล้วก็ยังมีเด็กอีกสองคนที่ยายต้องอุปการะยายไม่มีรายได้ใดๆนะเธอมีแค่ค่าเก็บของอ่ะเออรายได้ก็ประมาณวันละยี่สิบสามสิบบาทอ่ะแล้วก็มีเงินสวัสดิการแห่งรัฐนะมีเบี้ยคนแก่แล้วก็คนพิการซึ่งเดือนหนึ่งก็รวมกันประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทแต่ว่ากินอยู่กันสามคนนะเธอเออมียายแล้วก็เหลนอีกสองคนส่วนแม่ของเด็กนะซึ่งไปทำงานที่พัทยานะนานๆก็ส่งมาให้ทีเดือนละสองร้อยถึงห้าร้อยบาทแต่ตอนนี้ก็เงียบหายไปนานแล้วไม่เคยส่งเงินมาแต่ว่ามีเจ้าหนี้นะมาตามทวงเงินที่บ้านเนี่ยคือ หกพัน บาทแต่เจ้าหนี้ก็เห็นใจคุณยายก็เลยยกหนี้ให้กับคุณยายแล้วก็ซื้อข้าวสารอาหารแห้งมาให้กับคุณยายจนเป็นภาพข่าวดังกล่าวเนี่ยเราก็ได้มาเห็นชีวิตของคุณยายแล้วก็เหลนนะอีกสองคนที่อยู่บ้านแบบนี้เธอแล้วก็ห้องน้ำแบบนี้โดยไม่มีใครใยดีเลยนะคะ